ดูนะครับ หนึ่งพันหกร้อย วัตต์นะครับ pure sine wave inverter หนึ่งพันหกร้อย วัตต์ไม่แท้หรอกครับ ตอนนี้ แบต สองจุดสี่ โวลต์นะครับ แดดไม่แรงเท่าไหร่นะครับ นี่ตอนนี้ผมใช้กับ เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้ารุ่นนี้ นี่นะครับปลั๊ก ถ้า Inverter ตัวนั้นต่อกับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้มันไม่ค่อยแดดเท่าไหร่ แรงดันก็อยู่ที่ สิบสองจุดแปด สิบสองจุดเก้า ถ้าแดดช่วงเที่ยงๆแรงดันก็จะขึ้นมาที่ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ตู้ control แบบ บ้านๆ บ้านมากเลยครับ ใช้กับเครื่องซักผ้า ได้เฉยเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวจะทดลองกับหม้อหุงข้าวให้ดูนะครับ นี่ ต่อไปจะทดลองกับหม้อหุงข้าวตัวนี้ให้ดู หุงข้าวตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ขนาดกี่ลิตร สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ